ผิวของเราทำงานหนักต่อสู้กับแสงแดด มลภาวะทำให้ผิวทำงานหนัก ผิวต้องการการบำรุง การทาครีมอย่างเดียวอาจยังไม่เพียงพอ เราจึงขอแนะนำ Boom Collagen ที่ให้คุณประโยชน์จากสารสกัดที่มากถึง สามสิบหก ชนิด Boom Collagen ด้วยคุณสมบัติอุ้มน้ำได้ดี ให้ความแข็งแรงและยืดหยุ่น ช่วยให้ผิวหนังเต่งตึง ลดริ้วรอย แน่นเนียนกระชับ ดูอ่อนเยาว์ เพื่อให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่พร้อมเปล่งประกาย เพียงแค่ดื่มบูมวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง ช่วยในการดูแลสุขภาพผิวให้แข็งแรงจากภายใน สู่ความสวยใสเปล่งประกายสู่ผิวพรรณภายนอก ผิวของคุณก็จะค่อย
ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือถ้าสนใจสินค้าติดต่อได้ที่เบอร์ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะ